เรื่องน้ำมันเถื่อนที่ขายกลางทะเลและในภาคใต้
หืม
มันกลั่นจากที่ไหนครับ และมันเอาน้ำมันดิบมาจากไหนมาขายกัน
โอ้น้ำมันเถื่อนในทะเลเนี่ยมาจากประเทศไทยเกือบหมดเลย อืม แต่ว่าสร้างปล่อยข่าวว่านำเข้ามาจากมาเลเซีย
อ๋อ
จริงๆแล้ว แล้วก็โกหกว่าน้ำมันจากมาเลเซียเนี่ยมันเหมือนกับว่าราคาถูกกว่าเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยเขามีการอุดหนุนน้ำมัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในมาเลเซียเนี่ยเขาอุดหนุนจริงให้น้ำมันราคาถูกกับประชาชนบางกลุ่มโดยที่เขาจำกัดปริมาณให้เดือนละไม่ไม่กี่ลิตรเอง อืม
อืม
ก็คือให้น้อยมากมันไม่ใช่ ปริมาณน้ำมันระดับเรือแทงเกอร์เรือแทงเกอร์หมายถึงเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่อ่ะ มันไม่ใช่น้ำมันปริมาณขนาดนั้น
เออ
อืม เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันเป็นการสร้างสร้างข่าวเพื่อเบนความสนใจไปว่าน้ำมันเถื่อนไปเอามาจากมาเลเซีย ที่จริงแล้วน้ำมันเถื่อนมาจากโรงกลั่นโรงกลั่นศรีราชาบางจากนะแล้วก็โรงกลั่นปตทระยอง ยักยอกออกมากันดื้อๆเลย
อืม
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นต้นทุนการผลิตน้ำมัน มันจะมันจะถูก เพราะว่า เราอ่ะมีมีน้ำมันอยู่ในอ่าวไทยแล้วก็มีที่กำแพงเพชร แล้วน้ำมันที่อ่าวไทยเนี่ยมันต่อท่อมาขึ้นตรงที่ปตทที่โรงกลั่น
อ๋อ
แล้ว พอมาขึ้นที่โรงกลั่นเนี่ยต้นทุนการกลั่นเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็น fixed cost แล้วก็เป็นต้นทุนคงที่แล้วก็แปรผันส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่า ยักยอกออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นทุนน้ำมันมันสูง
อืม
ทีนี้เวลายักยอกเนี่ยเอาไปขายที่ไหน
อืม
เพราะเพราะมันเป็นของผิดกฎหมายวิธีการก็คือไปขายเป็นน้ำมันเถื่อน
อืม
ในทะเลเป็นหลักแล้วก็ขึ้นบกด้วยอ่าจากทะเลขึ้นบกโดยที่ เอาเรือแทงเกอร์เนี่ยเรือขนาดใหญ่เนี่ยบรรทุกน้ำมันเนี่ยไปลอยลำอยู่เรียงต้องไม่รู้กี่สิบลำเลย ตามเอ่อแนวแนว เขาเขาเรียก ก็คือก็คือว่าเรียกสิบสองไมล์ทะเลอ่ะแนวเกิด ถัดจากสิบสองไมล์ทะเลไปก็คือนอกอาณาเขตประเทศไทย แล้วเรือก็ไปจดทะเบียนในปานามาอะไรแบบนี้ก็เท่ากับว่า
อืม
อ่าเรือจดทะเบียนปานามาจดทะเบียนอะไรเงี้ยก็เท่ากับว่าเรือลำนี้ลอยเฉยๆอยู่นอกเขตน่านน้ำไทยเสร็จแล้วก็มีเรือประมงดัดแปลง ไปถ่ายน้ำมัน จากเรือแทงเกอร์มาลงเรือประมงแล้วก็เอามาขึ้นฝั่งกระจายไปตามแนวชายฝั่งตลอด ประเทศไทยเลย
และใครคุมน้ำมันเถื่อน
ก็คือเป็นน้ำมันขึ้นบก
ใครใครจะรู้ก่อนเป็นคนแรกว่ามีน้ำมันเถื่อนอ่ะใครจะรู้ก่อนใครใครสามารถดูแล
นะ
ทหารเรือหรือทหารบกหรือหรือหรือมาเฟีย
โอ้โหเป็นขบวนการไม่ต่างกับขบวนการค้ามนุษย์อย่างเงี้ยไม่ต่างหรอกรู้เป็นมันเป็นระบบที่ทำกันมานานมากแล้ว
อืม
ก็คือ ก็คือตอนไปรับน้ำมันเถื่อนมามาเข้าแทงเกอร์เนี่ยมันก็เรือก็แล่นเข้ามาพอแล่นเข้ามาเนี่ย เออ มันเป็นเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนในโรงงานเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ทำงานในโรงบางจากกับปตทจะมาเถียงผมหาว่าผม เอ่อสร้าง fake news อยู่มาทำงานมาสามสิบปีไม่เคยรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย
อืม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 
ไม่เคยมีหรอกน้ำมันเถื่อนคือเขาทำต่อหน้าต่อตาคุณน่ะเป็นเรือแล่นมาตามแล่นมาเรือถูกกฎหมายจดทะเบียนถูกกฎหมายแล่นมาก็ออกบิลตามกฎหมาย
อืม เดี๋ยวสักวันเรามาคุยเรื่องน้ำมันกันเนี่ยคุณทำการบ้านมาให้หน่อยเออคนอยากรู้มาก
นะ เออ พอเขา พอเขาถ่าย
ทำไมบ้านเรามัน
พอเขาถ่ายน้ำมัน
เออเพราะข่าวลือว่ามัน
พอเขาถ่ายน้ำมัน
โทษครับ
อือหือ
อ่าเราขุดน้ำมันเรามีบ่อน้ำมันนู่นนี่นั่นเราขุดได้วันเท่าไหร่ทำไมเรายังใช้น้ำมันแพงอยู่นี่ชาวบ้านเขาสงสัยมาก
เออ โอ้ยแพงนี่มันแพงทุกขั้นตอนประเด็นน้ำมันเถื่อนก็ประเด็นหนึ่งนะประเด็นน้ำมันแพงก็อีกประเด็นหนึ่งนะ
เออเออเออ เออเออ
น้ำมันเถื่อนมีผลให้น้ำมันแพงแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดตอนเนี้ยเอาไหนๆก็พูดเรื่องน้ำมันแล้วน้ำมันเราเนี่ยอย่างดีเซลเบนซินเนี่ยต้นทุนมันอยู่ออกจากโรงกลั่นนะมันประมาณยี่สิบสี่บาท อืม
ออกจากโรงกลั่นเนี่ยนะ
แต่ยี่สิบสี่บาทนี่ ยี่สิบสี่บาทนี่คือยักยอกแล้วนะ ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นมาเป็นยี่สิบสี่บาท
อ๋อ
อืม นี่ยักยอกไปแล้วนะขั้นที่หนึ่ง
อืม
อ่าแล้วยี่สิบสี่นี่มาบวกนู่นบวกนี่บวกนั่นสารพัดอย่างเนี่ยจนกลายมาเป็นราคาที่เราซื้อกันเนี่ยแต่เอาแค่ขั้นตอนที่หนึ่งเลยเนี่ย ราคามันถูกกว่ายี่สิบสี่แต่มันยักยอกออกไปเป็นน้ำมันเถื่อน
อืม
แล้วก็ยังมีกำไรให้ปตทเนี่ยกำไรมหาศาลจนไม่รู้จะเอาตัวเลขกำไรไปซ่อนไว้ตรงไหนของบริษัท
อ๋อ
ซ่อนยังไงก็ยังกำไรเป็นเกือบเป็นแสนล้านจนต้อง ตั้งบริษัทย่อยบริษัทลูกมาเป็นร้อยๆบริษัทมาสร้างมาสร้างค่าใช้จ่ายเทียมมาสร้างขาดทุนลงทุนปลอมๆเพื่อไซฟ่อนเงินออกจากปตทก็ยังกำไรมหาศาลอยู่ดี เพราะน้ำมันจากในทะเลมันต้นทุนแทบไม่มีเลยมันมันสูบมาแต่มันแจ้งตัวเลขที่สูบจริงไม่
อืม
ไม่ไม่ได้แจ้งตัวเลขต่ำกว่าที่สูบขึ้นมาเข้าโรงกลั่นจริงเยอะมาก
อืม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 
ไฟฟ้านี่ก็ยังมียักยอกนะไม่ใช่เฉพาะน้ำมันนะไฟฟ้าเถื่อนน้ำยักยอกไฟฟ้าไปขายลาวเนี่ย ไฟทางหลวงเนี่ยปิดปิดปิดมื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 ดเนี่ย แต่เวลาเบิกบิลเนี่ยเบิกเต็มนะหน่วยราชการทางหลวงต่างๆเนี่ย
อ๋อ
มีทุกอย่างประเทศเรามียักยอกกันไซฟ่อนเงิน ยักยอกกันทุกเม็ดทุกจุด อืมแล้ว พอแทงเกอร์มันดูดน้ำมันไปเสร็จเรือมาถ่ายแทงเกอร์มันก็จะบริหารเป็นเขตเป็นเขตไปอย่างอย่างพื้นที่แถบสมุทรปราการก็จะเป็นกลุ่มวัดกลุ่มอัศวเหม
อืม
คุมอย่างเงี้ย
แน่นอน
เอ่อภาคใต้มันก็อีกกลุ่มมันก็จะมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป
กลุ่มเทือกสุบรรณนี่แหละก็กลุ่มอะไรเนี่ย
แล้วพอเป็น เออเป็น แล้วก็พอปลีกขึ้นมาถึงฝั่งมันก็กระจายกระจายกันขึ้นไปก็เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นตกบวกกำไรกันเป็นทอดๆเป็นน้ำมันเถื่อนทั้งระบบเลย
อืมอืม
อืมแล้วก็ ที่ไม่ที่เถื่อนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอีกจำนวนหนึ่งก็ขนไปขนไปขายที่ซาอุ แปลกไหมซาอุเป็นประเทศผลิตน้ำมันแต่ไทยอะขายน้ำมันให้ซาอุ
เอาไปฟอกหรือเปล่าหรือมันยังไงเอาไปชุบตัวหรือเปล่าหรือมันยังไง
ขายให้ซาอุ ใช่ใช่ซาอุเป็นแค่บริษัทฟอกเงิน ก็คือก็คือผ่านบริษัทเปผ่านบริษัทเปโตรซาอุดีเนี่ยเปโตรซาอุดีอ่ะ
อืม
บริษัทนี้ก็คือของของไอ้ของไอ้มกุฎราชกุมาร ที่โหดๆนี่แหละไอ้ที่เพิ่งไปวชิราลงกรณ์เพิ่งที่ไปคุยก็เป็นเพื่อนกันมาเพราะเขาทำธุรกิจเหมือนกันเออ
อ่า
ทำมานานแล้วนะแต่ที่ให้เจรจาระดับประเทศนี่คืออันนี้เป็นเรื่องระหว่างรัฐละแต่ไอ้เรื่องใต้ดินน่ะเขาทำกันมานานละ
อื
มันก็ไปโยงกับไอ้วัน
ม
เอ็ม ดี บี ที่พรรคก้าวไกลเคยเคยออกมาแฉที่ว่าเป็นการโกงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกของที่ที่มาเลเซีย
อืม อืม
นั่นแหละ ทั้งทั้งเงินกองทุนที่โกงเขาทั้งน้ำมันเถื่อนมันก็จะพุ่งไปโดยที่ แกนใหญ่จริงๆจะอยู่แกนใหญ่ในการฟอกเงินให้กลายเป็นเงิน คือให้กลายเป็นเงินถูกกฎหมายก็กลายไปเป็นกลายไปเป็นผ่านบริษัทเปโตรซาอุดีแล้วก็มีนอมินีอีกไม่รู้กี่สิบบริษัทเต็มไปหมดเลย อืมแล้วเงินที่ออกจากเปโตรซาอุดีก็กลายเป็นเงินสดถึงถึงพวกกษัตริย์เครือข่ายกษัตริย์แล้วก็วชิราลงกรณ์โดยตรง แล้วเครือข่ายเงินที่ออกไปให้เขานี่ยังมีฟอกอีกนะ ออกจากเปโตรซาอุดียังมีฟอกรอบสองฟอกรอบสามอีกนะ อืม
อืม
ก็ออกจากเปโตรซาอุดีเสร็จเนี่ยเนี่ยถ้าใครอยากฟังแล้วเอาไปสภาเนี่ยเอาเอาข้อมูลผมเป็นเบาะแสแล้วไปขุดคุยต่อได้หลักฐานแล้วก็เอาไปอภิปรายในสภาได้เลย
โอ
อืมพ้อออกจากเปโตรซาอุดีนะตั้งแต่สมัยสิริกิติ์เนี่ยก็ไปซื้อโรงแรมที่ที่ไอไอพาเทนแคชเช่นเนี่ย เออ
เยอรมัน
โรงแรมที่วชิราลงกรณ์อยู่เนี่ยอ่า
อืม
แต่ว่าเอานอมินีไปซื้อโรงแรม แต่จริงๆอ่ะเงินเขาเขาเป็นเจ้าของ แต่เอาเป็นแต่ตั้งเป็นนอมินีเป็นเป็นตะวันออกกลางไปซื้อโรงแรม
อืม
นอมินีของของ วชิราลงกรณ์นี่แหละ
เผลอๆให้พวกซาอุซื้อให้
อืม
หรือยังไง
ก็ก็ให้เป็นนอมินีเท่านั้นเองไอไอตัวซาอุดีนอกจากฟอกเงินแล้วมันก็ทำตัวเหมือนเทมาเซกแบบเนี้ย
อืม
เป็นบริษัทเหมือนทำเป็นกองทุนอย่างเงี้ย
อืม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  ครับครับครับ
รับ รับจ้างเป็นนอมินีด้วยเออแล้วพอไปซื้อโรงแรมเสร็จก็ให้ ให้กระทรวงต่างประเทศไปจ่ายค่าเช่า วชิราลงกรณ์ก็ได้เงินจากค่าเช่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นค่าดูแลโรงแรมด้วยได้ได้รายได้จากค่าเช่าต่างหากทั้งทั้งที่เป็นโรงแรมที่ตัวเอง เป็นนอมินีของตัวเองอ่ะแต่ให้ประเทศไทยไปจ่ายภาษีเอาภาษีคนไทยไปจ่าย
อืม
ไม่แปลกใจเหรอว่าทำไมไม่แปลกใจเหรอว่าทำไมเป็นถึงกษัตริย์แล้วก็มีรวยมากมายทำไมไปอยู่โรงแรมเช่าของคนอื่นไม่แปลกใจเหรอ
อืมนั่นสินั่นสิ
มันมันผิดปกติไหมล่ะ
แต่มันมีการสร้างบินว่าเนี่ยต้องจ่ายค่าช่องค่าเช่ารัฐบาลต้องเป็นคนจ่ายเนี่ยมันมีงบประมาณอะไรอยู่เนี่ย
เออ อ่ะ
ไล่ตัวเลขนี่มันไงมันเมฆขึ้นมาเลย
ก็ถูกไง ก็ ก็โรงแรมนั้นเป็นของวชิราลงกรณ์แต่นอมินีซาอุใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ซาอุนอมินีเปโต ไอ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 เปโตซาอุดีบริษัทเปโตซาอุดี ไม่ใช่ทั้งประเทศซาอุเป็นคนทำคือมันเป็นแค่กลุ่มหนึ่งที่
อืม อืม
รับฟอกเงินของไอ้เจ้าชายเนี้ยทำ
อ๋อ ครับผม
อ่าแล้วเวลาถามว่ารัฐบาลจ่ายค่าเช่าค่าโรงแรม ให้กับนอมินีของวชิราลงกรณ์ซึ่งจริงๆมันคือของวชิราลงกรณ์
อืม
เวลาจ่ายเวลาจ่ายเงินจากกระทรวงต่างประเทศเป็นค่าเช่าแพงๆเนี่ย ถามว่าเงินนี้ไปเข้าใคร เงินนี้จ่ายให้ใคร
อืม
ถ้าเข้าใจจะบอกจะตอบได้เงินเนี่ยที่กระทรวงต่างประเทศจ่าย
กระจายเข้าไปเชลาลงกรณ์ เออ
ใช่
ไอ้เหี้ย
คนที่รับเงินคือวชิราลงกรณ์ไง
อืม
ก็ทำอย่างนี้ไง
แต่ <laughs> เอาเงินรัฐวิธีวิธีการเอาเงินรัฐเข้ากระเป๋าตัวเองโดยไม่น่าเกลียดนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห วิธีไซฟ่อนเงินมีอีกร้อยแปด
อืมอันนี้แค่เป็นหนึ่งหนึ่งในร้อยแปดนะครับพี่น้อง
ฟังจน โอ้แค่หนึ่งในร้อยแปดฟังจนอ้วกเลยถ้าคนถ้าคนแบบฟัง คนคนทั่วๆไปฟังสงสัยอาจจะเบลอ เบลอจนเดินเดินไปไม่ถูกเลยสมองหยุดทำงาน มันเยอะมาก
อืม
เยอะเยอะจริง รูปแบบเดียวก็ ก็เอาไปเอาไปแกะกันไม่หมดแล้วมั้งอืมเดี๋ยวจะมีคนออกมาไอ้ประดิษฐ์โม้กูละเบื่อ
<laughs>
<laughs> ไปเช็คเองแล้วกัน
พักนี้ไม่ค่อยว่างแกไปตามข่าวรัสเซียอยู่
อ๋อเป็นไรเดี๋ยวผมกำลังเอาตำราของนักวิชาการบางคนมาแล้วก็กำลังเอามาถอดมาถอดหาหลักฐาน เทียบกับสิ่งที่เคยทำในอดีตในงานวิจัยหรืองานบทความในอดีตอยู่
ครับ
ว่าเรื่องไหนบ้างที่ไม่จริงและใต้เต้าเรื่องขึ้นมาโกหกขึ้นมาโม้ขึ้นมาในบทในในบทงานทางบทในงานทางวิชาการเนี่ยของนักวิชาการบางคน
อืมอืมอืมครับ
โม้เพียบ
อืม
เดี๋ยวจะรู้ว่าใครโม้จริงไม่โม้จริงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ บอกแล้วว่าหลายประเทศเขาด่างานวิชาการคนนี้อยู่ว่าเอ้างานขึ้นมา
<laughs> อืม
แอบอวยเจ้าแบบเนียนๆบางบางอย่างด้วยอืมบิดเบือนประวัติศาสตร์ด้วยขอด่าอืม